จากการ จากการเจอตัวบั๊กมันออกมาแล้ว
ไหน
โอ้ มึงมึงชอบแบบว่าได้แบบวิธีเกรียนๆใช่ป่ะไอ้เหี้ยวิธีแบบว่าฝีมือไม่เอาอ่ะ นั่นน่ะมันโหกมาครึ่งตัวมึงเห็นนะ
แต่เป็นอย่างนั้นแหละ ได้
เนี่ยนัดไงจะใครล่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาครึ่งตัวแม่งไม่ยิงไอ้สัตว์
โดนดักอยู่ ของฉันน่ะ ไปไม่ได้
แตกสัตว์ ไอ้เหี้ย